พี่เน่พี่เน่ถ้าพนักงานลาออกแล้วเจ้าของร้านก็ชงกาแฟไม่เป็น เราจะทำยังไงกันดีคะ
เอ้าเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ พนักงานก็จะลาออก เจ้าของร้านก็ชงกาแฟไม่เป็น แต่ว่าไม่ต้องกังวลไปค่ะ เดี๋ยวพี่เน่จะมาช่วยแก้สถานการณ์ให้นะคะ ข้อแรกเลยค่ะ เราก็จะต้องรีบหาพนักงานใหม่มาด้วยด่วนค่ะ พนักงานที่เราหาใหม่พี่เน่แนะนำนะคะ ว่าเอาคนที่ชงกาแฟเป็นหรือไม่งั้นก็คือมีประสบการณ์อยู่ในร้านกาแฟค่ะ แล้วก็เอาที่แบบพร้อมเริ่มที่จะทำงานได้เลยนะคะ เพื่อที่ว่าพนักงานใหม่เนี่ยค่ะ จะได้มาทำงานร่วมกับพนักงานที่จะลาออก เขาก็จะได้มีการแชร์สูตรแชร์ประสบการณ์นะคะ ว่าร้านกาแฟของเราเนี่ยมีเอกลักษณ์แบบไหน หรือว่าจะต้องชงกาแฟแบบไหนค่ะ แต่ถ้าหากว่าเรายังหาพนักงานไม่ได้นะคะ เจ้าของร้านนี่แหละค่ะ ไปลงเรียนคอร์สชงกาแฟเองเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะก็มีคอร์สชงกาแฟให้เราสามารถที่จะเลือกลงได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไปลงเพื่อที่ว่าเราจะได้มีความรู้ของตัวเองค่ะ เราจะได้เข้าใจกาแฟเข้าใจเทคนิคการชงกาแฟนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะมันก็เป็นความรู้ที่ติดตัวเรานะคะ อย่างน้อยค่ะ เรียนรู้มาเพื่อให้เราสามารถชงกาแฟได้มีความรู้พื้นฐาน แล้วก็สามารถสร้างสรรค์เมนูที่มีอยู่ในร้านได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องของการเรียนชงกาแฟเดี๋ยวนี้ง่ายค่ะ แล้วก็เขามีเทคนิคมีอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราอะชงกาแฟได้ง่ายมากขึ้นนะแล้วในระหว่างนี้นะคะ เจ้าของร้านค่ะ ก็คุยกับพนักงานที่จะลาออกเลยนะคะ ว่าสูตรของร้านกาแฟเราเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ลองค่อยๆ ปรับสูตรกันดูนะคะ ให้สามารถที่จะชงกาแฟได้เหมือนกับที่เขาชงอยู่ค่ะ แต่ถ้าหากว่าไม่ไหวจริง ๆนะคะ หาพนักงานก็ไม่ได้นะคะ ลงเรียนก็ไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะต้องหากาแฟจากเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ หรือว่าเครื่องชงกาแฟแคปซูลค่ะ เอามาช่วยก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้มีการเอามาปรับสูตรกาแฟให้เหมือนกับตอนที่พนักงานเขายังอยู่ค่ะ สุดท้ายนะคะ ให้คิดว่าเนี่ยแหละค่ะ เป็นโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้และคุณก็จะได้เติบโตค่ะ เพราะว่าคุณจะได้เข้าใจเรื่องของการชงกาแฟมากขึ้นนะคะแล้วก็จะได้เป็นประสบการณ์ของตัวเอง ในการที่เราจะดูแลร้านกาแฟของเราให้ผ่านพ้นไปได้ ไม่ว่าจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาค่ะ อันนี้แหละค่ะจะทำให้เรามีความมั่นใจว่าเราก็มีความรู้เหมือนกันที่เราจะชงกาแฟด้วยตัวเองได้นะคะ หรือเราจะต้องเผชิญกับสถานการณ์อะไรอีกก็แล้วแต่ค่ะ ให้เราคิดว่านี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เราจะต้องลุยนะคะ ทุกปัญหามีทางออกเสมอค่ะ